โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกขัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการยืนเด่นโดยท้าทายกับผมวันนี้ครับโตโต้และก็คุณเดฟนะครับ
ผมเดฟครับ
นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่สิงหาคม
สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับกับรายการ
ยืนเด่นโดยท้าทายครับ
ยืนเด่นโดยท้าทายนะครับ รายการของเราวันนี้ออกอากาศอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนะครับ ตามสัญญานะครับผมก็จะเป็นรายการหลักในคือคือรายการข่าวนะครับ
ครับ
ก็จะชื่อรายการยืนเด่นโดยท้าทายนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีรายการของผู้ร่วมรายการทางทีวีสนปท
ท่านอื่นๆ อืม
ท่านอื่นๆก็อย่างเช่นคุณนิวศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นะครับ
ใช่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 
มากับรายการ บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ
บ้านเลขที่ ร้อยสิบสาม
ก็ทำไมถึงก็เป็นหนึ่งร้อยสิบสาม อันนี้เดี๋ยวไป
ก็เดี๋ยวจะไปติดตามเขาดู
ครับผมครับแล้วก็
แล้วมีอีกท่านหนึ่ง
คุณจิมมี่ครับนิสิตมเกษตรศาสตร์นะครับ
ครับจากมอเกษตร
ก็จะมารายการวาไรตี้การเมือง ก็จะแนวเชิง
อืม
การเมืองหวาน
หวานหวาน
หวานวิววิวเอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม
เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ เขาจะมาจันทร์ถึงศุกร์กับคุณนิวสลับกัน
ครับผม
ส่วนของผมจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วแต่บางครั้งวันศุกร์อาจจะไม่ได้นำมาเสนอในวันศุกร์ในรายการของยืนเด่นโดยท้าทาย
ครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อืม รายการ ใช่อาจจะเป็นแจม
นะครับ นะครับ ทุกครั้งอาจจะมีผมคนเดียว
อืม
และมีคุณเดฟบ้างแจมมาบางครั้งนะครับ
อืม
เพราะว่าคุณเดฟผมก็เชิญมาร่วมนะครับ
อืม
เอาละนะครับ ก็ถือว่าสนปททีวีนี้ทำมาเพื่อท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เป็นหนทางเดียวที่เราจะแสดงออกได้ในทางการเมืองในปัจจุบันนี้นะครับเราไม่มีช่องทางสื่อสารอื่นใดที่จะสะดวกและรวดเร็วเท่ากับวิธีการนี้นะครับก็อยากฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับ
อืมที่ยังเหลืออยู่ ครับ
เอาล่ะวันนี้ประเด็นประเด็นแรกเลยนะครับ
มาประเด็นแรกเลยดีกว่า ครับ
ก่อนอื่นเราจะไปประเด็นแรกท่านจะเห็นว่าตอนนี้หน้าตาของสนปททีวีเนี่ยที่ฉันเห็นเนี่ย
อืม อืม
นะครับเป็นระบบใหม่นะครับเราไม่ได้ยิงระบบผ่าน Google Plus แล้วเนาะ
ครับ เหมือนที่ผ่านมาใช่อันนี้เต็มรูปแบบ
กับเรายิงระบบผ่านโปรแกรมของเราเองแล้วก็ผ่าน YouTube ออนไลน์นำเสนอไปนะครับ
อ่า
ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับให้คำติชมมาแล้วก็พยายามปรับปรุงเรื่อยๆเอาล่ะก่อนไม่เสียเวลาไปดูประเด็นแรกเบาๆกรณีประเด็นของป้ายเป็นซีรีส์ตามติดมา
ทาง จะตาม อืม ป้ายครับ ใช่รู้ว่าอาทิตย์นี้นี่มาตลอดเลย
ตลอดเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมอธรรมศาสตร์เองเริ่มผู้เริ่มก่อนเนาะ
เริ่ม ใช่
ตั้งแต่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนจะมีการโปรยใบปลิวการติดแผ่นป้ายโปสเตอร์ต่างๆทั่วทั้งอาคารบร
ต่างๆ เอสซีใช่
วิทย์ อ่าอ่าแล้วก็ตึก เอส ซี นะครับก็จะมีให้เห็นกันล่าสุดเมื่อวันที่
ใช่
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยเราจะเห็น
ไปเกิดขึ้นที่ไหนครับ
ธรรมศาสตร์นี่แหละ
ธรรมศาสตร์อ่า
เป็นป้ายไปติดในห้องน้ำของตึกเรียนรวม
อืมไปปลดทุกข์กันเลยทีเดียว
อ่าบรรยายรวมนะครับ
อืม
ก็ไปปลดทุกข์ตามชื่อของสุขานั่นแหละนะครับ
อืม จ้าครับผม
เอาวะเอาเป็นว่าเป็นป้ายโปสเตอร์ที่เราเคยเห็นนะครับเป็นป้ายของท่านอธิการสมคิดเนี่ย
อืม
ใส่ชุดคล้ายทหารแล้วก็มีข้อความยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อที่เคยเห็นกันในข่าว
อ่านะครับอันนี้เป็นเรื่องฮือฮาขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่สื่อนำเสนอไปนะครับก็ต้องถามกลับไปท่านสมคิดว่าเนี่ยหรือเปล่าที่ท่านไปท้าเขาไว้แล้วเขารับท้าแล้วท่านไม่ตอบรับมาเนี่ย
อืม อืม ใช่ทำไมยังเงียบอยู่มันยังไงกัน
มันมา อ่าเขาก็มาทวงเป็นปกติวิสัย
อืม
นะ
ครับ
เอาต่อไปยังไม่พอนะ
อ่ะ
มันไม่แค่เกิดดราม่าเฉพาะธรรมศาสตร์นะเวลาเนี่ย
อืมเกิดที่ไหนอีกครับ
มันไปโผล่ที่มช.อีก
อืม
วันเนี้ยเนี่ยที่มช.เนี่ยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับมีการติดป้ายโปสเตอร์ไม่ใช่โปสเตอร์เนี่ยเป็นป้าย เอ สี่ ธรรมดาเนี่ย
ครับ
ไปแปะไว้ตามบอร์ดต่างๆทวงถาม
อืมทั่วมหาลัยกันเลยทีเดียว
ทวงถามถึงหน้าที่อธิการบดีที่ต้องแก้ปัญหาภายในมหาวิทยาลัยที่เป็นปัญหาตอนนี้อันนี้เดี๋ยวไปติดตามกันเองว่า
อืม ตามดูว่าปัญหาอะไรกันในนั้นอืม
ปัญหาอะไรนะครับ เอาล่ะนะครับท่านผู้ชมครับแต่มีโปสเตอร์หนึ่งซึ่งไม่ได้ท้วงติงอธิการบดีโดยตรง
อืม
แต่ท้วงติงคสช.เลย
อืมครับผม
โอ้กล้าหาญชาญชัยมากโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่
กล้าหาญจันชัยกันมา ชื่อดังคุณหน้าคุณตาคุณหูกันดี
มหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือมมส.ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าครับว่าป้ายข้อความเนี่ยต้านคสช.เนี่ย
อืม ความ มีว่ายังไงมั่ง
มีการไปติดไว้ทั่วมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ทั้งป้ายมหาวิทยาลัยเองก็มีติด
ก็มีติด
ทั้งป้ายบอร์ดตามคณะก็มีติดซึ่งข้อความเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นข้อความที่โอ้โหดุเดือดเผ็ดมัน
อ่า ดูเดือดเผ็ดมันครับ
นะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าป้ายนั้นเขียนว่าอย่างไรบ้างนะครับ
มียังไงบ้างเอ่ยครับผม นี่และอันนี้ข่าวรู้สึกว่าสำนักงานข่าวไหนเอาไปลงเนาะ
ยังไม่มีฮะยังไม่มียังไม่มีเพราะว่าผมได้ข่าวมาเป็นคนแรกนะครับผมได้ข่าวมาเป็นคนแรกเอาเป็นว่าข่าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีสายข่าวส่งมาแล้วกันเนาะ
ยังไม่มีนะที่เราได้มา อืม อืม
สายข่าวส่งมาให้ผม แล้วคราวนี้มันไปโยงกับกรณีของ
ครับของคุณวรวุฒิ
วรวุฒิด้วยเพราะว่าคุณวรวุฒิเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่นำข่าวเนี่ยนำใบปลิวเนี่ยมาแปะ
อืม คน อืม
ดังนั้นแล้วเขาก็กำลังถูกเจ้าหน้าที่ตามตัวอยู่ในตอนเนี้ย
อืมวรวุฒิที่เราได้ให้สัมภาษณ์ที่เราสัมภาษณ์เขาไปทางโทรศัพท์
ครับผม คราวเนี้ยวรวุฒิเนี่ยก็เลยซวยเข้าไปอีกเพราะว่าหลังจากที่ปฏิเสธการเข้ารายงานตัวครั้งที่สามเนี่ย
อืม
ในวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เขาก็ยังถูกกล่าวหาเป็นคนปล่อยใบปลิวซึ่งกระจายไปทั่วมหาวิทยาลัยสารคามเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะครับก็ใบปลิวนั้นก็ถามถึงคสช.นะครับว่า
อืม
ท่าน
อืม
ปฏิบัติหน้าที่นะครับว่าอย่างไรเอาไปดูกัน
อ่ะ
ปล้นอำนาจประชาชนบริหารด้วยปืนจับคนคิดต่างเก่งจังเลยไอ้กบฏคสช.
น่า เก่งจังเลย อุ๊ยครับผมหลุดไปแล้วอ๋อ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้หลุดใช่ไหม
ใช่ครับหลุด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 ใจอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้กบฏคสช.
อ๋อครับผม
คสช. ก็ชั่วเบื้องหลังคสช.
เบื้องหลังก็จะก็ชั่ว
ก็ชั่วไม่มันได้หลุดไปแล้วก็เลยพูดใหม่
อ๋อก็เลยต่อเลยนะ
ต่อใหม่
ครับผมอันนี้เป็นท่าจาก
เอานะ อ่ะ
ข่าว
อันนี้ก็เป็นป้ายโปสเตอร์ที่ไปติดทั่วไปโอ้อันนี้แหมเราไม่ได้พูดเองนะ
ครับเราไม่ได้พูดเองนะตามข่าวใช่
ป้ายพูดนะ โอเคต่อเลยแล้วกันคราวนี้มาพูดถึงวรวุฒิต่อ
อืม ครับ
ประเด็นวรวุฒินี่น่าสนสนใจมากเพราะว่า
คือ
เขานอกจากที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตามตัวแล้วเนี่ยสองสองครั้งนะ
ถูกเรียก ใช่ อืม
ถ้าท่านได้อ่านประชาไทยจะเห็นว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่ทำกับเขาได้รุนแรงมาก
ใช่ครับ
ทั้งคำพูดคำจาและพฤติกรรมเนี่ยรุนแรงมาก
อืม
เขาก็เลยไม่กล้าที่จะไปอีกแล้ว
ไปเพราะห่วงความปลอดภัยของตัวเอง
ทหารก็บอกไม่ได้ต้องมา
อืม อืมอืม
เขาก็ปฏิเสธที่จะไป
ครับ
นะปฏิเสธที่จะไปปรากฏว่าสิ่งที่เขาเจอวันที่ยี่สิบสามตอนกลางคืนครับ
ยี่สิบสาม เห็นผมว่าเออผมได้ข่าวเหมือนกันว่าเป็นอะไรเป็นป้ายปลิว
ใบปลิวใบปลิวไม่ใช่ใบปลิวอ่ะเป็นกระดาษมาถึงห้องเขาเลยอ่ะ
พร้อมกับดอกไม้อะไรนะ
ดอกไม้จันทร์ซึ่งความหมายของดอกไม้จันทร์มันก็อยู่ที่ตัวมันเองอยู่แล้วอ่ะคือความตายไง
อืม ครับ อืมในในข้อความพอจะทราบไหมครับว่า อะไรบ้าง
ครับในข้อความนะครับก็ในกระดาษนั้นก็เขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า เอ่อ ของขวัญเตือนใจสำหรับมึงไอ้คนเก่งเก่งให้นานๆนะอย่าคิดว่าพวกกูจะตามตัวมึงไม่ถูกหยุดเถอะปล่อยให้ประเทศก้าวต่อไปอย่ามาสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศอีกเลย
หืม
อยากดังมากใช่หรือเปล่ามึงเดี๋ยวมึงได้ดังสมใจไม่พอใจมึงก็ไปตายซะไอ้ขยะแผ่นดิน
ขยะเลยเหรอครับ
นั่นน่ะสิสงสัยเป็นองค์กรเก็บขยะละมั้ง
โอ้
นะครับ
อืม
เออไอ้ขยะสังคมไอ้เสื้อแดงนะควายสมองมึงก็คิดได้แค่นี้อย่ามาเสือก
คน อืม
ทำเป็นเก่งเดี๋ยวมึงได้เจอดีแน่ขอเตือนไว้ก่อนถ้าไม่อยากอยู่ประเทศไทยมึงก็หนีไปตายที่อื่นซะอ่า
อ่า อ่าพอพอเขาจะพอเขาไปก็จะเอาเขากลับ
อ่าเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละนะครับอย่ามาทำให้แผ่นดินไทยและพระเจ้าอยู่หัวเดือดร้อนอ้าวนั่นแหละ
อืม อย่างนี้เขาเรียกโหนโหนไหมครับ
ไปดึงพระองค์ลงมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับไอ้พวกขยะน่ารังเกียจมึงเป็นคนไทยหรือเปล่าถามตัวมึงเองดูไปตายซะอ่า เป็นข้อความซึ่งส่งมาถึงวรวุฒิ
อืม เห็นว่า
แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ห้องนะเพราะเขาก็พยายามจะหลบเลี่ยงออกจากที่พักอยู่
อืม หลบเลี่ยง ครับ
นะครับ แต่บังเอิญว่าวรวุฒิมั่นใจและผมเองก็มั่นใจว่าเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่แน่นอนครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้วรวุฒิ
อืม ไม่ได้มีปัญหากับใครมีอยู่ตัวคนเดียวแก๊งเดียวเนี่ยใช่
พยาย มีปัญหาครับกับทหาร นะครับและกรณีนี้ก็เป็นกรณีที่ผูกพันกันมาตั้งแต่วันที่สามสิบตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดจนมาถึงวันที่ยี่สิบสาม
อืม
แล้ววันที่ยี่สิบสามเองเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้น กรณีใบปลิวและถูกโยงเข้ากับวรวุฒิด้วยว่าวรวุฒิเป็นคนอยู่เบื้องหลัง
ครับ เป็นคนอยู่เบื้องหลังเป็นผมก็ไม่ไปทำหรอกครับโดนขนาดนี้
โอ้ผมก็ไม่รู้ว่าวรวุฒิจะทำได้อย่างนั้นจริงไหม
ไม่ทราบว่าคนที่ทำนี่ผมว่าคุณไปคิดทบทวนให้ดีนะว่าคุณทำอย่างเงี้ยมันใช่ความเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า
ครับโอ้โห เป็นเจ้าหน้าที่มีปืนมีอาวุธเนี่ยถ้ามาทำอย่างนี้ผมถือว่าไร้ศักดิ์ศรีนะ
อืม ครับประเด็นคุณวรวุฒิผมเห็นว่ามีได้ข่าวว่าต่างชาติให้ความสนใจมั้งใช่ไหมครับ
นะครับ โอ้ยู เอ็น ตอนนี้กำลัง สนใจเพราะว่าติดต่อมาทางสนปทเรียบร้อยแล้วว่าให้สนปทนี่ช่วยเขียนรายงานเข้ามานะสนปทก็จะรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วย
ครับ อืม ครับ อืมเห็นว่ามีคดีอื่นๆด้วยที่ให้ความสนใจชาวบ้านประชาชน
นะ มีครับมีครับตอนนี้ทาง ยู เอ็น เองกำลังสนใจประเด็นของนักศึกษาที่ถูกดำเนินคดีทั้งทั้งคดีของความมั่นคงแล้วก็คดีทางด้านการละเมิดพรบหรือว่ากฎอัยการศึกนะครับก็พยายามจะติดตามอยู่นะครับเรื่องนี้ก็ต้องไม่ได้ขู่นะครับก็เป็นเรื่องจริงนะครับ
อืม ต่างๆ อื ม ครับ ไม่ได้กลัวครับอันนี้เรื่องจริงครับ มา
ต่อไป
ต่อไป
วรวุฒิเองเนี่ยเขาก็ ไม่ได้หลบหนีนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาสู้เพราะว่าในเมื่อเขาบริสุทธิ์ใจและเขามั่นใจว่าเขาไม่ผิด
อืม ครับก็ อืม
มีสิทธิ์อะไรจะมาเรียกเขามาจับเขาถ้าจะจับก็มาจับดีๆอย่ามาทำแบบนี้นะ
ใช่ครับ อืมทำอย่างให้มีศักดิ์ศรีความเป็นคนดีกว่าครับผม
อ่าอ่าครับคุณอย่าลืมนะว่าคุณมีปืนคุณทำอะไรก็ได้ก็ทำสิในเมื่อจับเขาได้ก็จับนะมันอย่ามาทำอย่างนี้นะ
อืม อืม
เอาล่ะนะครับเรื่องนี้ก็ต้องฝากสังคมด้วยนะครับว่าติดตาม
ติดตามกันต่อไป
ครับ
ครับประเด็นต่อไป
ต่อไปเป็นประเด็นของ เพราะว่าบรรยากาศที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่บรรยากาศแห่งการปองดองอย่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดไว้ในวันที่ยี่สิบสองสิงหาที่ผ่านมา
ได้กล่าวใช่ รายการ รายการอะไรนะผมผมดูทุกวันแต่ผมจำชื่อไม่ได้เลย
คืนความสุขอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มาพูดเนี่ยทุกวัน
ครับ
วันศุกร์ทุกวันศุกร์นะครับมาพูดว่า
ครับ
เอ่อเราจะต้องสร้างความปองดองเดินหน้าไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
แล้วยังไง
เออแล้วยังไงเออ
ทำไม อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับอย่างนั้นแหละฮะ
ผมผมไม่ชอบอะไรเงี้ยครับผม
เออ เออ คุณเป็นใครอะไรเงี้ยเออ
คุณเป็นไงอ๋อครับผม
ประมาณนี้ตามสไตล์ของท่านนะครับเราก็ไม่เข้าใจว่าตกลงว่าหนทางแห่งความปองดองมันจะเป็นอย่างไรถึงขนาดท่านเปรยๆบอกเนี่ย
อืม
รู้นะว่ามีกลุ่มไหนที่กำลังต่อต้านอีกหน้าเดิมๆทั้งนั้น
ต่อต้านอืม อืมครับ
นะหน้าเดิมๆทั้งนั้น แล้วก็รู้ด้วยว่าประชุมอะไรคุยอะไรกัน
ทำอะไรที่ไหนอืม
นะ ผมถามว่ามันจะมีสักกี่กลุ่มกันในประเทศนี้ที่ที่กล้าเปิดหน้าแล้วก็บอกว่าผมไม่เอากับคุณเนี่ยดึงแล้วอสนปทนี่ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
เนี่ยทำอยู่อย่างเงี้ย ก็ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าเราเราไม่มีหนทางที่จะมาแล้วเราไม่มีหนทางที่จะ
ใช่ไม่มีช่องทางที่จะติดต่อสื่อสารกับประชาชนและคือบอกสารข่าวสารต่าง
ครับเราก็ไม่สามารถบอกกับประชาชนได้ว่าตอนนี้เราถูกอะไรบ้าง
ๆอืมบ้านเมืองมันเป็นยังไงสภาพความจริง
สิ่งที่ท่านพูดมันสวยหรูไงฮะแต่สิ่งที่เป็นความเป็นจริงลูกน้องหรือว่าท่านจะรู้ไม่รู้ก็แล้วแต่เนี่ย
รู้ว่าใช่
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพวกเราตอนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่บีบบังคับให้พวกเราต้องมาทำอย่างเงี้ย
ครับดูก็ตัวอย่างวรยุทธ์วรวุฒิใช่
เข้าใจ วรวุฒิเนี่ย นะครับเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยมันชัดเจนนะครับว่าพวกเราเองไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นิสิตนักศึกษาเนี่ยก็ถูกกระทำกับเรา
ทักวินักวิ